ตามกันได้นะครับเพิ่งเชิญพบกับครูนุ่มนิ่มบัลลังก์เสียงทอง
ปรบมือค่ะ พี่น้องเอ๋ยตกพ.ศ. 25ประชาเช่ามาใจต่างแท่น้อ เพลงฝรั่งเปิดกริงกลางพิณแคนห่างแม่ใหญ่เอ๋ยพากันหัวเบาเยยทำเนียมเก่าแต่คราวหลัง พากันสร้างบุญมั่งโตไปเฮอโซ่แต่ของเมืองนอกเพลงสติงสตอกบอกว่ามวลท่านสมัยเปิดหมอลำเพิ่นอยากอายมาตำหลายเบิดไล่โก เห็นของโตเป็นของถิ่มไปหลงซีมจิ้มของใหม่ เบิดแต่บุญตายายไล่อีสานสิกาวเวาสิเหลือเขากินแน่บ่นอพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย มาม่วนนำกันกับก่อนล่ำออนซอนเดย์นะคะ พิณแคนส่งข่าวบอกอ่าน แววหวานก้องมาแต่ไกล ลมฝนบนฟ้า ลอยไป ท้องนา ท้องไร รอเขียว มาม่วนนำกันเด้อค่ะเด้อ
เอามาเลยนะครับหน้าเวทีเชิญเลยแล้ว
ผู้ใดฟ้อนนะ ไผฟ้อนนะฮานมือนี่สิถือรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ แววเสียงขับลำพริ้วล่องลมหวานผสมเพลงแคนกล่อมเคียวเพลงชาวนาละแผ่วมาแล้วเชียวเป็นกลอนลำและบอกคำย้ำเตือนฤดูกาลใหม่เยือนโอ้สวรรค์บ้านนา ลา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  ลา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  พ้องเราสาวหนุ่มกุมแขนเกี่ยวลำเคียวไว้เกี่ยวรวง งามใบไม้ เขียววิไลน้ำใจบ้านป่า งามลำธารท้องนาเย็นลมพัดมาบ้านนาช่างสุขใส อาฟอนน้ำกันค่ะยาวค่ะยาวมือในขอให้ทุกท่านมีความสุขกันหลายๆเด้อค่ะเด้อ อุ้ยรอยยิ้มหน้าเวทีจะเป็นง เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสาใสดุจดังน้ำลำธาร รวมพลังออกแรงทำงาน ออนซอนเดและเป็นตาน่าชื่นบาน ฤดูกาลแสนหวานแห่งสวรรค์บ้านเรา ลา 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 ขอบคุณค่ะ ลา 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 น้ำใจบ้านป่า ข้าวน้ำซ้ำปลาหามากก็แบ่งปัน มีความรักยิ้มละไมทักทายว่ากล่าว มีไอ้ทุยหลังยาว ให้ขี่แก้เหงา เป่าแคนชมทุ่งนา ด้วยน้ำจิตที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสาใสดุจดังน้ำลำธาร รวมพลังออกแรงทำงาน ออนซอนเดและเป็นตาน่าชื่นบาน ฤดูกาลแสนหวานแห่งสวรรค์บ้านเรา ลา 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 ขอบคุณค่ะ ลา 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 ทางหน้านี่ 18 หรือ 81 คะ โอ้ 18 เนาะ จ้า อุ้ย แต่อายุยืนเป็นร้อยๆ ปีเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ ดีใจที่ได้มาสร้างบุญ ร่วมบุญร่วมกุศลในมื้อนี้นะคะ ตื้นตันใจหลายๆ ก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านนะคะ พี่น้องหลายๆ จังหวัดที่มาร่วมบุญงานบุญนำกันในมื้อนี้ สาธุอนุโมทนาบุญนำกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้นะคะ ครูนุ่มนิ่มก็ขอกราบขอบคุณหลายๆ อันนี้พวงมาลัยให้เสริมบอกคุณพ่อ ป๊าด ตัวไปแต่เอาอีกเพลงหนึ่งบ่เนาะบาดนี้ เดี๋ยวสิมาฮ้องอีกเพลงหนึ่งอยู่เด้อค่ะสั่น อันใผอยากฟังอีกเพลงหนึ่ง อันตบมือให้แน่จ้า เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันช่วงหน้าเนาะ เดี๋ยวหมู่เพิ่นมีการแสดงหลายหลาย โอ้ย คุณพ่อนี่มาจากกรุงเทพฯ พุ้นตอนนี้ อุ้ย FC ครูนุ่มนิ่ม ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณค่ะ โอ้ย น่าตื้นตัน อา ถ่ายรูปจ้า โอ้ ขอบคุณค่ะ เอา โอ้ย อยากกระโปรงเจ้าของบัดนี้พี่น้อง อ่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ